สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านนะครับพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับตัวผมเองก็ได้นำข่าวสารมาเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับหัวข้อข่าวในวันนี้ครับจะเป็นข่าวเกี่ยวกับการออกมากล่าวของทางด้านแกเรธ เซาธ์เกตเกี่ยวกับสถานการณ์ของเจมส์แมดดิสันในแคมป์ทีมชาติอังกฤษว่าพร้อมที่จะลงเล่นหรือไม่ในโปรแกรมนัดที่เหลือนะครับรวมไปถึงการออกมาเรียกร้องการลงสนามของวอลฟาสสำหรับแกรี่ลินิเกอร์อดีตนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ครับแล้วก็สถานการณ์การย้ายทีมของทางด้านยูริติลมันด้วยครับว่าเป็นเช่นไรแล้วก็จะมาปิดท้ายกันที่การออกมาปกป้อง แดนนี่วอร์ดของทางด้านเจอร์เกนคลินส์มันครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติเยอรมันชุดแชมป์โลกด้วยนะครับอ่านี่ก็คือหัวข้อข่าวทั้งหมดที่จะนำมาเสนอกับทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไปด้วยนะสำหรับท่านใดที่อยากร่วมสนุกจัดไปที่ บี เค แปด เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่าแอดไลน์ได้เลยที่ แอท บี เค แปด นิว ตามหน้าจอของช่องนะครับ ส่วนข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่ครับการออกมากล่าวของทางด้านแกเรธ เซาธ์เกตเกี่ยวกับสถานการณ์ของทางด้านเจมส์แมดดิสันในแคมป์ทีมชาติอังกฤษ โดยก่อนที่จะมีการแข่งขันของทีมชาติอังกฤษที่พบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับแกเรธ เซาธ์เกตได้ออกมาพูดเกี่ยวกับสถานการณ์ของเจมส์แมดดิสันนะฮะ โดยเซาธ์เกตครับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเนี่ยได้ย้ำเป็นในว่าเจมส์แมดดิสันจะได้ลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก โดยที่ทีมทัพทีไลออนเนี่ยจะพบกับทีมชาติเวลส์ โดยมิดฟิลด์ของเลสเตอร์ซิตี้ครับถูก drop ให้เป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ใช้งานในการลงสนามนัดแรกของกลุ่ม บี ที่พบกับทีมชาติอิหร่าน เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าซึ่งทำให้เขาเนี่ยมีเวลาในการฝึกซ้อมไม่เพียงพอ นอกจากนี้ครับแมดดิสันยังพลาดการลงเล่นเกมที่สองที่พบกับสหรัฐอเมริกาในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาหลังจากที่แยกฝึกซ้อมเดี่ยวจากกลุ่มหลักอีกครั้งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองครับ โดยอังกฤษครับเข้าสู่เกมกับอเมริกา โดยรู้ว่าสามแต้มของพวกเขาเนี่ยจะทำให้พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ แต่ผลการแข่งขันครับเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นั่นทำให้อังกฤษเก็บได้เพียงหนึ่งคะแนนแต่ยังได้เปรียบในนัดสุดท้ายที่จะพบกับทีมชาติเวลส์ในคืนวันอังคาร โดยถ้าหากทีมชาติอังกฤษไม่แพ้เวลส์เกินสี่ประตูก็จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปนะครับ ก่อนเกมพบกับสหรัฐอเมริกาครับเซาเกตได้เปิดเผยว่าเขาหวังว่าแมดดิสันจะฟิตพอที่จะลงเล่นในเกมกับเวลส์ และหวังว่าเจมส์จะสามารถฝึกซ้อมได้หลังจบเกมการแข่งขันแมตช์ดังกล่าวโดยเขากล่าวผ่านนักข่าวอย่างนิซ่าคินเซรานะครับ หากการกลับมาฝึกซ้อมของแมดดิสันเป็นไปตามแผนที่วางไว้เขาอาจจะได้รับโอกาสติดทีมชาติเป็นนัดที่สอง โดยที่ก่อนหน้านี้ครับเขาได้ประเดิมสนาม ในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกกับทีมชาติมอนเตเนโกรมาแล้วครับ โดยถ้าหากแมดดิสันได้ลงสนามครับก็จะเป็นการประเดิมสนามศึกฟุตบอลโลกแมตช์แรกอย่างเป็นทางการโดยจะพบกับทีมชาติเวลส์ด้วย โดยเกมนั้นครับ ตัวเขาเองเนี่ยจะพบกับแดนนี่วอร์ดเพื่อนร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้อีกคนหนึ่งของเรานะครับ โดยมิดฟิลด์เพลย์เมเกอร์เลสเตอร์ซิตี้รายนี้ครับลงเล่นให้กับชาติอังกฤษเพียงนัดเดียวเท่านั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า โดยเข้าลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งเวลาหลังในเกมที่เอาชนะมอนเตเนโกรเจ็ดประตูต่อศูนย์ระหว่างเกมรอบคัดเลือกของศึกยูโร สองพันยี่สิบ นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือการออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของทางด้านเจมส์แมดดิสันที่แกเรธ เซาเกตครับได้บอกเป็นในว่านะครับแมดดิสันอาจจะพร้อมกลับมาลงเล่นในแมตช์ที่พบกับทีมชาติเวลส์ในค่ำคืนวันอังคารที่จะถึงนี้หากตัวเขาเองเข้าการฝึกซ้อม ตามโปรแกรมที่วางไว้ได้ตามปกติ ก็จะต้องลุ้นกันครับว่าแมดดิสันของเราเนี่ยจะมีโอกาสหรือเปล่าเพราะสองแมตช์ที่ผ่านมาเจ้าตัวยังไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเลยนะครับอ่ะก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เราฝากความหวังไว้เพราะว่าเป็นนักเตะหนึ่งเดียวในแคมป์ทีมชาติอังกฤษของทีมเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรานะฮะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการออกมาเรียกร้องของทางด้านแกรี่ ลินิเกอร์เกี่ยวกับสถานการณ์ของวอลฟาสในแคมป์ทีมชาติเบลเยียม โดยทางด้านแกรี่ ลินิเกอร์ครับอดีตนักเตะเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยร่วมเรียกร้องให้วอลฟาสกองหลังของทีมเนี่ยลงเล่นให้กับทีมชาติเบลเยียมในเกม ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ โดยปีศาจแดงแห่งยุโรปครับลงเล่นเป็นครั้งแรกในเย็นวันพุธที่ผ่านมาโดยที่พวกเขาเนี่ยพบกับทีมชาติแคนาดานะครับที่สนามเอเมดบินอารีโดยทีมของโรเบโตมาร์ติเนสครับเป็นทีมเต็งที่ชัดเจนที่จะเก็บสามแต้มออกจากนัดที่ผ่านมา โดยนักเตะเลสเตอร์ซิตี้สองในสามคนที่อยู่ในแคมป์ทีมชาติเบลเยียมสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้มีชื่อเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนั่นก็คือยูริติลมันและก็ทางด้านของทิโมธีกาซันเย่โดยได้ร่วมกับทางด้านของอาเซลวิเซลในตำแหน่งกองกลาง ส่วนทิโมธีกาซันเย่ครับออกสตาร์ทในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวา โดยทีมชาติเบลเยียมครับนับว่าโชคดีมากครับที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนในช่วงครึ่งเวลาแรกหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงในนาทีที่สี่สิบสี่ของมิชี่บัชชูอายีนะครับ โดยครึ่งแรกครับแคนาดายิงเข้าประตูไปหลายลูกและทิโบกูตัวครับเซฟจุดโทษได้อีกด้วยนะ โดยทีมจากอเมริกาเหนือครับดูอันตรายทุกครั้งที่บุกเข้าไปในกรอบเขตโทษของทางด้านทีมชาติเบลเยียมนั่นทำให้มีการเรียกร้องให้วอลฟาสซึ่งมีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองเนี่ยลงมาในสนาม โดยกองหลังรายนี้ครับเป็นกำลังสำคัญในแนวรับของทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่เก็บคลีนชีทได้หกคลีนชีทจากเกมล่าสุด โดยลินิเกอร์ครับซึ่งกำลังนำเสนอการแข่งขันทาง บี บี ซี ตอบกลับแฟนเมือง แมตช์ชิปสันซึ่งโพสต์รูปภาพของวอลฟาสบนทวิตเตอร์พร้อมกับข้อความว่านะครับเบลเยียมต้องการชายคนนี้ในสนามเห็นด้วยแอดแกรี่ลินิเกอร์หรือไม่ โดยลินิเกอร์ตอบเพียงแค่นี้ว่าแน่นอนผมเห็นด้วยครับ ขณะที่โรเบโตมาร์ติเนสครับทำการเปลี่ยนแปลงพักผู้เล่นในช่วงพักครึ่งโดยวอลฟาสครับออกมาจากม้านั่งสำรองโดยมีโอกาสแทนทางด้านของ ยูริติลมัน โดยมิดฟิลด์ของเลสเตอร์ซิตี้ครับถูกแทนที่ด้วยอามาดูโอนาน่าและยานิกการาสโกถูกแทนที่โดยโทมัสมูนิเย การเปลี่ยนแปลงนักเตะหมายความว่ากาสตานถูกย้ายไปเล่นตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายในช่วงครึ่งเวลาหลัง ในขณะที่ทีมชาติแคนาดาครับมีโอกาสหลายครั้งในครึ่งหลังแต่เบลเยียมก็สามารถรักษาสกอร์และเก็บสามแต้ม ได้จากเกมนี้นั่นทำให้วอลไฟครับหวังว่าจะได้โอกาสลงสนามเมื่อทีมชาติเบลเยียมพบกับทีมชาติโมร็อกโกในเกมที่สองของกลุ่มในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ อ่ะก็ต้องรอดูกันว่าครับทางด้านโรเบโตมาร์ติเนสเองเนี่ยจะเห็นจุดอ่อนในแนวรับของทีมชาติเบลเยียมหรือยังถ้าเห็นก็อาจจะส่งวอลฟาสตามคำเรียกร้องของแกรี่ลินิเกอร์และก็แฟนบอลส่วนใหญ่ที่มองเห็นว่าวอลฟาสมีคุณสมบัติมากพอที่จะลงเล่นในตำแหน่งกองหลังตัวกลางให้กับทีมชาติเบลเยียมในแมตช์ที่สองที่จะพบกับ กับทางด้านของ อ่าทีมชาติโมร็อกโกในวันอาทิตย์นี้ครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์การย้ายทีมของทางด้านยูริติเลมันกับทีมอาร์เซนอลอีกเช่นเคยนะครับ โดยจากรายงานล่าสุดครับอาร์เซนอลเหมือนจะหันไปหาความสนใจในตัวเลือกอื่นแทนที่ยูริติเลมันมิดฟิลด์เลสเตอร์ซิตี้ตามรายงานจากสื่อ โดยเดอะกันเนอร์ครับตกเป็นข่าวอย่างหนักกับนักเตะชาวเบลเยียมมาระยะหนึ่งแล้วโดยอนาคตของติเลมันกับเลสเตอร์เนี่ยยังไม่แน่นอนเนื่องจากสถานการณ์สัญญาปัจจุบันของเขาจะมีเวลาเหลือเพียงแค่หกเดือนเท่านั้นในข้อตกลงที่ King Power Stadium เมื่อตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมเปิดขึ้น นั่นหมายความว่าครับเขาสามารถ คุยเจรจากับทีมจากต่างลีกเกี่ยวกับการย้ายทีมได้แบบฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์แบบไม่มีค่าตัว โดยมีรายงานด้วยว่าครับอาร์เซนอลหวังว่าจะเกลี้ยกล่อมให้มิดฟิลด์รายนี้เนี่ยเซ็นสัญญาหากเขาขาดการต่อสัญญาใหม่กับเลสเตอร์อย่างไรก็ตามครับพวกเขาอาจจะต้องเผชิญกับการแข่งขันแย่งชิงตัวติเลมันหากเป็นเช่นกรณีนี้ โดยอาร์เซนอลครับได้รับเครดิตการให้ความสนใจในช่วงซัมเมอร์ แต่กลับทำการย้ายทีมในช่วง deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะด้วยการหันไปสนใจดักลาสลุยมิดฟิลด์ของแอสตันวิลล่า และพบว่าการเสนอราคาของพวกเขานั้นถูกปฏิเสธออกไป และอีกชื่อหนึ่งครับที่เชื่อมโยงกับทีมปืนใหญ่ในชั่วโมงสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะนั่นก็คือทางด้านของเลอันโดปาเดเรสของปารีสแซงต์แชร์กแมง โดยความสนใจของอาร์เซนอลครับอาจจะกลับมาอีกครั้งในตัวของปาเรเดสในช่วงเดือนมกราคมตามรายงานของฟุตบอลดอทลอนดอน โดยกองกลางรายนี้ครับย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสแบบยืมตัวก่อนสิ้นสุดฤดูกาลในช่วงซัมเมอร์ โดยดาวเตะชาวอาร์เจนตินครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่สามเกมภายใต้การนำทีมของมัสซิมิเลียโน อัลเลกี และตกลงไปตามลำดับ นั่นหมายความว่าเขาอาจมองหาการย้ายทีมอีกครั้งในเดือนมกราคมซึ่งอาร์เซนอลครับก็เป็นหนึ่งในทีมที่มีความเป็นไปได้ รายงานมาหลังจากที่มีการ รายงานว่าเลสเตอร์ครับยังคงที่จะต้องการให้ตีเลมันเนี่ยต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปกับสโมสรว่ากันว่าครับมีความเชื่อว่าเลสเตอร์เนี่ย จะไม่เสียนักเตะรายนี้ออกไปแบบฟรีเอเย่นเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์เดินทางมาถึง ปัจจุบันครับตีเลมันอยู่ในประเทศกาตาร์กับทีมชาติเบลเยียมพร้อมกับนักเตะเพื่อนร่วมชาติอย่างทิโมธี กาสเย่และก็วอลฟาสโดยเขาลงเล่นครับ สี่สิบห้า นาทีของเกมเปิดสนามกับแคนาดา ในขณะที่เบลเยียมครับออกมาด้วยการเป็นผู้ชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ อ่านี่ก็เป็นสถานการณ์ของยูริตีเลมันซึ่งดูเหมือนว่าอาร์เซนอลครับก็อาจจะเปลี่ยนความสนใจไปที่เลอันโดปาเรเดสมิดฟิลด์ของทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งตอนนี้ค้าแข้งให้อยู่กับทางด้านของยูเวนตุสในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีแต่เจ้าตัวเองครับไม่สามารถเบียดเข้าไปเป็นตัวจริงได้นั่นก็ทำให้ปาเรเดส เลือกที่จะย้ายออกจากทางด้านยูเวนตุสและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมอ่ะต้องรอติดตามกันนะครับว่าอาร์เซนอลจะทำเช่นไรและก็เลสเตอร์ของเราจะเกลี้ยกล่อมยังไงให้ตีเลมันเนี่ยต่อสัญญากับทีมออกไปอย่างน้อยอีกสักสองหรือสามปีให้ได้นะครับ ไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับเป็นข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ของทางด้านแดนนี่วอร์ดครับซึ่งได้รับโอกาสลงสนามเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี่เองครับให้กับทีมชาติเบลเยียม โดยแดนนี่วอร์ดครับผู้รักษาประตูของเลสเตอร์ซิตี้ครับไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้เกี่ยวกับประตูที่เขาเสียไปในศึกฟุตบอลโลกโดยเสียให้กับทีมชาติอิหร่านในช่วงท้ายเกมหลังจากที่ลงมาเป็นตัวสำรองในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ โดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทางด้านเลสเตอร์ครับพบว่าตัวเขาเองเนี่ยตามหลังเวนเฮเนซี่ผู้รักษาประตูตัวสำรองของนอตติงแฮมฟอเรสต์ในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์หลังจากตัวเขาเองมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมเปิดสนามทั้งสองนัดของทีมชาติเวลส์ที่พบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาและก็ทีมชาติอิหร่าน อย่างไรก็ตามครับใบแดงของเฮเนซี่ที่พบกับทีมชาติอิหร่านทำให้เดนนี่วอร์ดครับถูกเปลี่ยนตัวเข้ามา และการลงเล่นนั้นน่ะเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น และเมื่อทีมชาติเวลส์ครับเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนสกอร์ตอนนั้นเสมอกันที่อยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์อิหร่านก็พยายามที่จะบุกกดดันอย่างหนักเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้พวกเขาใช้เวลาและความพยายามสำเร็จในนาทีที่ เก้าสิบ บวกแปดนะครับโดยยิงประตูผ่านทางด้านแดนนี่วอร์ด ผู้ทำประตูคือทางด้านของรุสเบเชสมีนะครับโดยยิงเข้าประตูเสียบเสาเข้าไป จากนั้นครับอิหร่านก็ทำให้เวลต้องอกหักในนาทีที่หนึ่งร้อยหนึ่งเมื่อพวกเขาทำประตูนำห่างสองประตูต่อศูนย์และก็เก็บชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์นี้ โดยประตูที่เสียไปครับของแดนนี่วอร์ดเนี่ยเป็นการเสียประตูครั้งแรกนับตั้งแต่เสียประตูให้กับเควินเดอบรอยในศึกพรีเมียร์ลีกโดยที่เลสเตอร์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ King Power Stadium เมื่อช่วงเดือนก่อน การถูกไล่ออกของทางด้านเฮนเนซี่ครับเนื่องจากใบแดงเนี่ยหมายความว่าแดนนี่วอร์ดจะได้โอกาสไปสตาร์ทเป็น สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมชาติเวลส์ในเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่จะพบกับทีมชาติอังกฤษในค่ำคืนวันอังคารนี้ โดยเป็นเกมที่สามารถจะเจอกับทางด้านของเจมส์แมดิสันเพื่อนร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ได้หากแมดิสันหายจากอาการบาดเจ็บ โดยเจอร์เก้น คลินส์มันครับอดีตนักฟุตบอลที่คว้าแชมป์โลกให้กับทีมชาติเยอรมันเนี่ยและผู้เชี่ยวชาญของ บี บี ซี กล่าวเกี่ยวกับแดนนี่วอร์ดในเกมกับอิหร่านว่าเป็นเรื่องยากสำหรับผู้เล่นที่จะยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนรับผิดชอบทั้งสองประตูที่ทีมชาติเวลส์เสียให้กับทีมชาติอิหร่าน โดยคลินส์มันครับกล่าวหลังจบเกมว่าแน่นอนมันเป็นสถานการณ์ที่ยากทั้งสองประตูที่เขาเสียประตูไปนั้น มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากไปกว่านี้เขาพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดและ ก็ทำอย่างสุดความสามารถ ทันทีที่อิหร่านได้ประตูแรก อิสระในการเล่นเกมรุกของพวกเขาได้มากขึ้นเขาใช้การโต้กลับและก็สามารถทำประตูที่สองได้มันมาพร้อมกับวิธีการเล่นของพวกเขา พวกเขาสามารถทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมและนั่นคือเกมระดับสูงที่คุณจะต้องเผชิญอยู่ โดยแอชลีย์วิลเลียมครับอดีตผู้ร่วมทีมชาติเวลส์ของแดนนี่วอร์ดเนี่ยก็ออกมาหนุนหลังผู้รักษาประตูของเลสเตอร์ด้วยนะครับในโอกาสที่เขาเองเนี่ยจะคว้าการเป็นมือหนึ่งในแมตช์ที่พบกับทีมชาติอังกฤษในค่ำคืนวันอังคารนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดของทางด้านแดนนี่วอร์ดซึ่งได้ลงประเดิมสนามไปแล้วในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาแต่ทีมชาติเวลส์ของเขานั้นเนี่ยเสียประตูในช่วงท้ายเกมและแดนนี่วอร์ดได้ลงสนามมาเป็นตัวสำรอง แต่นั่นก็มาจากการที่ทีมชาติเวลส์เหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนเท่านั้น โอกาสของแดนนี่วอร์ดจะมาถึงครับในแมตช์ที่ทีมชาติเวลส์จะพบกับทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนั่นเองนะครับอ่ะต้องรอดูกันว่าแดนนี่วอร์ดจะได้รับความไว้วางใจจากทางด้านของร็อบเพจหรือไม่เพราะว่าเจ้าตัวเองเสียไปสองประตูแต่ถ้าดูจากตรงนี้ครับคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะมาแทนเฮนเดซี่นั่นก็คือทางด้านแดนนี่วอร์ดของพวกเรานั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองเนี่ยได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ